สุขหยุดนิ่งนั้น เราจะไม่มีคำว่า ผิดหวัง เพราะเราไม่หวังผิด เพียงแต่บางครั้งจำเป็น ต้องใช้เวลาและให้โอกาส กับใจของเรา เพราะใจดวงนี้เคยฟุ้งซ่านเคยฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่าน
ล่องลอย ไปในเรื่องภายนอก มาเป็นเวลายาวนาน ถึงคราวจะฝึกให้หยุดนิ่ง จึงต้องค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการ โผล่พ้นจากขอบเมฆ ของดวงอาทิตย์ที่ยามเช้า เราจะไปบังคับ ให้หรือให้รีบขึ้น หรือขึ้นช้าๆไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความพอดีอยู่ในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้น ผลแห่งการทำความเพียร เพื่อ เผาผลาญอาสวะกิเลส จะมีสุขเป็นอานิสงส์เสมอ แม้พระบรมศาสดา ตรัสสรรเสริญว่า เป็นผู้มีชีวิตไม่ว่างเปล่า จากความดี เหมือน เหมือนนาง พุทธ ติกาเทรี ผู้ไม่ ผู้ไม่ประมาทในชีวิต เร่งรีบทำความเพียร จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล พระเถรีท่านพระเถรีท่านนี้ เคยเป็นเศรษฐีมาก่อน มีลูกชายเจ็ดคน ลูกสาวเจ็ดคน เมื่อลูกๆเติบโตขึ้นก็ได้แต่งงานเป็นครอบครัว ต่อมาสามีของนาง ได้เสียชีวิตลง เศรษฐีนีท่านนี้ จึงได้แบ่งสมบัติที่มีอยู่ทั้งหมด ให้กับลูกๆคนละเท่าๆกัน โดยที่ไม่เหลือไว้ให้กับตนเองเลย เพราะคิดว่า แม้ไม่มีสมบัติติดตัวสักชิ้น ลูกๆก็คงช่วยกัน อุปถากดูแลยามแก่ชรา เนื่องจากนาง ไม่เคยสอนให้ลูกๆไปวัดฟังธรรม หรือสนใจในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา ไม่ได้สอนให้ลูกรู้จักความกตัญญูต่อบิดามารดา สมัยแรกๆ ลูกแต่ละคนล้วนช่วยกันรับหน้าที่ดูแลแม่คนละเดือนหนึ่งบ้าง สองเดือนบ้าง แต่พออยู่มานานๆ ไปลูกๆแต่ละคนมัวยุ่งกับการทำธุรกิจการงาน ไม่มีเวลาดูแลแม่อย่างเต็มที่ บางครั้งก็พูดจากระทบกระทั่งว่า ทำไมแม่ไม่ไปอยู่กับบ้านหลังอื่นบ้าง เพราะทรัพย์สมบัติที่แม่แบ่งมอบให้นั้น ก็ให้เท่าๆกันมิใช่หรือ แม่ได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกขัดเคืองใจ ไม่พอใจที่ลูกว่ากล่าว ทำนองไม่อยากจะดูแลเลี้ยงดู นางจึงต้องไปอาศัยอยู่กับลูกชายคนรอง เมื่อไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง สมัยแรกๆ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แต่พอนานวันเข้า ลูกสะใภ้ก็ดี ลูกเขยก็ดี มักจะพูดจาไม่ไพเราะ มีเจตนาจะให้นางไม่สบายใจ ทั้งไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร เมื่อทนอยู่ไม่ไหวจึงอำลาลูกคนนี้ไปอยู่บ้านหลังอื่น แม้ว่านางจะไปอาศัยกับลูกคนไหนก็ตาม จะได้รับคำพูดที่แทงใจเสมอๆว่าคุณแม่แบ่งสมบัติให้ลูกๆแต่ละคนเท่าๆกัน ก็ควรจะไปอยู่บ้านหลังอื่นบ้าง เพราะฉันเองก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากมาย เศรษฐินีท่านนี้เห็นว่าไม่มีลูกคนไหนที่จะพอพึ่งได้ หรือแม้อยู่ด้วย อยู่ก็เหมือนเป็นภาระของลูกๆ เมื่อลูกแต่ละคนไม่ได้เต็มใจที่จะปรนนิบัติดูแลแม่ นางจึงนึกถึงพระบรมศาสดา เพราะทราบว่าพระพุทธองค์เป็นผู้มีมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ เป็นเสมือนที่พึ่งของคนยาก จึงตัดสินใจไปขอบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา เมื่อได้รับอนุญาตให้บวชเป็นพระสุนี นาง นางได้ นางได้มองดูภาพประวัติชีวิตที่ผ่านมาว่า ได้ทำความดีอะไรไว้ เพื่อให้ตนเองได้ปลื้มอกปลื้มใจบ้าง ไม่ได้เห็นอะไรที่น่าปลื้มอกปลื้มใจปิติมาให้เลย ตนเองสามารถเลี้ยงลูกทั้ง สิบสี่คนจนเติบโตมีครอบครัวกันหมด แต่ลูกๆทั้งหมด ไม่มีใครสามารถ เลี้ยงแม่แม่คนเดียวได้สักคน จึงตัดสินใจ ว่า ในปัจฉิมวัยที่ได้มาพบแสงสว่างแห่งชีวิต คือได้มีโอกาส อันเลิศ ได้บวชในบวรพระพุทธศาสนานี้ นางจะไม่ประมาท เร่งรีบทำความเพียรให้เต็มที่ จะได้ไม่ถูกตำหนิว่า บวชได้ยะ บวชได้ บวชในยามแก่ บวชมาเพื่อขอพึ่งวัด พึ่งพระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเร็วที่สุด เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้ว หลังจากปัดกวาดทำความสะอาด เสนาสนะ และทำวัดปฏิบัติดูแลภิกษุณี ผู้เป็นเถระทั้งหลายแล้ว จึงตั้งใจทำ สมาธิภาวนา ไม่ให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว นาง <coughs> สลัดเรื่องราวทางโลกทั้งหมด มุ่งรักษาใจให้กลับมาตั้งไว้ ที่ ที่กลางกายภายใน ใจไม่วอกแวกกันเลย <coughs> มีอยู่คืนหนึ่ง นางตั้งใจว่า จะทำสมณธรรมตลอดคืนยันรุ่ง คือตัดสินใจว่าคืนนี้ จะไม่นอนกันละ บังเอิญว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด นางมองไม่เห็นอะไรเลย แม้ จะเดิน จะเดินจงกรม ก็ลำบากเหลือเกิน คืนนั้นนางจึง ไม่มี เออ คืนนั้นนางจึงใช้มือจับเสา ไม้ต้นหนึ่ง เดินเวียนเสา เจริญสมณธรรม ขณะเดินจงกรมแก้ง่วง ก็เอามือจับเสาไปด้วย เพราะเกรงว่าศีรษะจะกระทบกับต้นไม้ หรือสะดุ้งหกล้ม เพราะนางเป็นคนแก่ชรา จะเดินเหินเหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปไม่ได้แล้ว เดินจงกรมไป ใจ จึกระลึกนึกถึงคำสอนของพระบรมศาสดาไปเรื่อยๆ ด้วยแล้ว พยายามประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง คือข้างนอกเคลื่อนไหว ข้างในหยุดนิ่ง ในขณะที่ใจของนางกำลังหยุดนิ่งอยู่นั่นเอง พระบรมศาสดาจึงประทับอยู่ ซึ่งประทับอยู่ในพระคันธกุฎีได้เห็นความตั้งใจจริงของนาง จึงแผ่พระรัศมีออกไปเหมือนประทับอยู่ต่อหน้า แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า ผู้ใดไม่เห็นธรรมยอดเยี่ยม เพียงเป็นอยู่เพียงร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นธรรมอันยอดเยี่ยมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น นางได้ปล่อยใจตามกระแสพระธรรมเทศนา พิจารณาธรรมตามที่พระองค์ทรงแสดง ด้วยแล้วดำเนินจิตเข้าสู่กลางของภายใน เข้าไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หมดสิ้นความอาลัยในโลกทั้งปวง เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งใจหยุดนิ่ง มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว นี้คือตัวอย่างของผู้ไม่ประมาทในชีวิต ผลของความเพียรในการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ย่อมมีความสุขเป็นผลเสมอ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นทุกท่านควรดำเนินตามปฏิปทาของท่าน วันเวลาที่ผ่านไป ก็ให้ความสำคัญทั้งภารกิจและจิตใจไปพร้อมๆกัน ทางโลกก็ทำงานที่สุจริต ไม่ประมาท มีมิจฉาชีพ ไม่มิจฉา ไม่ ไม่มิจฉาชีพ ไม่เกียจค้าน ไม่เอารัดเอาเปรียบ แสงแสวงหาทรัพย์เพื่อได้เอามาหล่อเลี้ยงครอบครัว และมีไว้ทำบุญทางธรรมก็หมั่นศึกษาธรรมะของพระบรมศาสดา แล้วมุ่งสั่งสมบุญชำระกายวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะพรรษานี้อยู่เป็นประจำ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้